ไปหาพี่ฟิล์มเนื้อมาทางนี้มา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  นั่งขยาแฟมานั่ง ไปหาพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มอยู่ไหน นั่งเรียกน้องเลยนั่ง พี่ฟิล์มทำกับข้าวอยู่นะไปเร็ว โอ้โอ้โอ้ รออยู่นี่ก่อนรออยู่นี่ก่อนลูก พี่ฟิล์ม รออยู่แถวนี้นะลูกโอ้ คิดถึงแรงคิดถึงแรง สวัสดีครับพบกับเรานะครับในช่อง Family สีทับไทยนะครับผม พี่ฟิล์มมาแล้ว พี่ฟิล์มทำอะไรเมื่อกี้ ล้างจานเหรอ ฮะพี่ฟิล์ม
ว่าจะไปล้างยังไม่ได้ล้างเลย
โอ้ว่าจะไปล้างยังไม่ได้ล้าง น้องร้องตามเลย เอามามานี่ออกมานี่ครับ
มานี่ไปไหนมานี่ มานี่มานี่มานี่ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วค่ะคนเก่ง คุณแม่ก็ทำกับข้าวนะครับพี่ฟิล์มว่าจะไปล้างจานสุพรรษาวิ่งพรวดพลาดออกมาเลยครับผม มาเล่นตรงนี้แล้ว
สามนี่
สา เพราะว่าจะให้พี่ฟิล์มเขาไปหางานกับคุณพ่อ ให้ไปไหม เพราะว่าจะให้พี่ฟิล์มเขาไปแห่งานกับคุณพ่อน่ะ อ่อนอ่อนครับอ่อนอ่อน อ่อนอีกแล้ว อ่อนอีกแล้ว ชอบจังเลยนะครับผม อ่อนอย่างนี้นี่ อ่อนได้เก่งที่สุดในโลกเลยครับ ไปฟิล์มไปแห่งานพวกเรา ไป พาพี่ฟิล์มไปแห่งานเราเด้อ พาพี่ฟิล์มไปแห่งานแล้วจะพาพี่ฟิล์มไปแห่งานด้วยแล้ว ไม่ให้อยู่นะ ไม่ให้อยู่ด้วยนะ จะพาพี่ฟิล์มไปแห่งานด้วยแล้ว ไอ้ฟิล์มเปิดสิบล้อเปิดขึ้นรถแล้วไปแห่งานเด้อ ไปแห่งานเลยขึ้นไปเลยลูกขึ้นไปเลย ขึ้นไป <laughs> ดูครับ โอ้ดู ดู เอฟ ซี ดูเอานะครับผม ไม่ยอมให้พี่อีกอ่ะขึ้นไป เออขึ้นไปนั่งบนบนนี่ลูก ขึ้นไปเลย โอ้โหโอ้โห โอ้โอ้ โอ้โอ้อะไรอย่างงี้พี่ฟิล์มลงมา พี่ฟิล์มขาลงมาก่อนเร็วพี่ฟิล์ม เออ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 ทำไง เออเออ โอ้โอ้โอ้ พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มลงมาเดี๋ยวนี้พี่ฟิล์ม โอ้โอ้ อ่าปิดประตูแล้วปิดประตูแล้วจะปิดประตูแล้วนะ อ่าปิดประตูแล้วไปแล้ว เออเอาไงเอา เขาจะไปแห่งานแล้วลูก เขาจะไปแห่งาน เออ <laughs> ทำไง เขาจะไปแห่งานตัวเองจะไปได้ไง โอ้โหครับ วิ่งตามพี่ เอาเรียกน้องเร็ว
ป๋า ป๋าเอ้ย
เอาลงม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 า เอาลงมาเร็วลงมาลงมา อ่าเขาลงมาแล้วเขาลงมาแล้ว ลงมาเลยครับลงมา เนี่ยเขาลงมาแล้วนี่เออพี่ฟิล์มมาแล้วเอออ่ะมาแล้ว อ่าปิดประตูก่อน น่ารักนะครับผม พี่กับน้อง หวงกันน่าดูเลยคุณพ่อทำท่าบอกว่า จะให้พี่ฟิล์มไปแห่งานด้วยโอ้โห รู้จัดนะครับรู้ กอดดิกอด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  กอดกันใหญ่เลยครับ กอด อ่ะพี่ฟิล์มมานี่ พาน้องมานี่ครับ มาเร็ว พี่ฟิล์มลองขึ้นไปนั่งท้ายกระบะสิ น้องจะทำยังไง มาดูปฏิกิริยานะครับผม ขึ้นไปนั่งบนท้ายกระบะ อ่า <laughs> หนูจะขึ้นไปด้วยพี่ฟิล์มอ่ะขึ้นกับพี่ฟิล์มสิ ขึ้นไปกับขึ้นไปกับพี่ฟิล์มเอาขึ้นเร็ว เอาขึ้นยังไง ขึ้นยังไงขึ้นยังไง ขึ้นขึ้นสูง ก้าวขา เอาขึ้นขึ้นก้าวขาขึ้น สูง ยกขาสองขาขึ้นสูง อ่าทำไมไม่ขึ้น ไหนลองขึ้นกับพี่ฟิล์มสิ พี่ฟิล์มหนูอยากไปขึ้นไปด้วยพี่ฟิล์ม ขึ้นขี่เลย
กลัววิ่ง
ฮะ
กลัวพาวิ่ง
กลัวพาวิ่ง
ไปไหนมานี่
อ่อนอ่อนอ่อนให้พี่ฟิล์มลงมาครับผมพี่ฟิล์มลงมาพี่ฟิล์ม ไม่ให้ไปแหงานนะวันนี้น่ะ ไม่ให้ไปแหงานกับป้าป่าเลย พี่ฟิล์มต้องอยู่กับหนู อ่ากอดหอมจุ๊บเนี่ย น่ารักจังเลยนะ อ่าลงมาครับผมอ่านั่งตรงนั้นแหละเออ กอดกอดกอดสุพรรษากอดเร็ว กอดพี่ฟิล์มกอดพี่ฟิล์ม กอดพี่ฟิล์มกอดพี่ฟิล์ม กอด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 พี่ฟิล์มเร็ว กอดหน่อย พี่ฟิล์มหนูกอดหน่อยหนูกอดหน่อย กอดรัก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  รักจังเลย กอดหน่อย ขอกอดหน่อย กอดหน่อย เอ๊ะเอ๊ะ รักกันครับรักกัน พี่พี่สาวกับน้องนะครับรักกันนะครับผม รักกันรักกัน ไม่ให้พี่ฟิล์มไปไหน พี่ฟิล์มต้องอยู่กับหนู เล่นกับหนูนะ นั่งลงเงื้อ ขี้อ้อนจังเลยอ่ะ นั่งลง มีเหาด้วยเหรอ นั่งลงแล้ว คนสวย พี่ฟิล์มบอกน้องนั่งว่ะ นั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลงแล้วคนสวยแล้ว เก่งจังเลยนั่งลง นั่งลงนั่งลงเออนั่งลง นั่งลงงองอหางเหมือนหมูเลยเหมือนหมูหมูน้อยเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ